เดี๋ยวรอผู้ชมสักพักหนึ่งฮะเดี๋ยว พามาดูงานที่จะได้ส่งภายในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวรอกันครับรอผู้ชมกันฮะ เดี๋ยว ก็ให้ดูรวมๆไปก่อน ตัวนี้จะเป็นกำคอแล้วก็เป็น บอลแท็กทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะเป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมด จะมีปีกโรลเลอร์ตั้งแต่45ถึง55เซน จะเป็นรีดปลายเรียวแล้วก็ลดน้ำหนักหน้าอยู่2อย่าง ก็รางก็จะมีตั้งแต่120กับ130ฮะ <coughs> เดี๋ยว น่าจะส่งได้ภายในอาทิตย์นี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวรอลูกค้าโอนเงินมาก่อน แล้วก็จะไล่ส่งให้ว่า มีของใครบ้างก็มีรายชื่อติดไว้หมดแล้วฮะ เดี๋ยวผมก็จะ ไล่ให้ดูว่ามีงานที่ได้ส่งของใครบ้างแล้วก็จะได้ให้ดูตัวงานก่อนที่จะได้ส่ง งานจะเป็นกำคอทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ชุดรางนี้ก็จะเป็นบอลแท็กทั้งหมด มันไม่ใช่รางคอลเลกชัน2นะเป็นรางคอลเลกชัน3ทั้งหมดเป็นปีกโรลเลอร์ทั้งหมด เดี๋ยวให้ดูงานก่อนฮะเดี๋ยวค่อย ดูพันท้ายก่อนเดี๋ยวค่อย ไล่ให้ดูว่าเป็นของใครบ้าง ของพี่คนนี้ก็ติดหูกวินด้วยฮะ การยึดน็อตจะยึดหลังให้ทุกตัวนะฮะ ยึดด้านหลังให้ทุกตัว แล้วก็จะไปยึดใต้ท้องอีกบางตัวก็ยึด2ตัวบางตัวก็ยึดตัวหนึ่งฮะใต้ท้อง ส่วนรางนี้จะเป็น120กับ103นะฮะ120ก็จะมี103ก็จะมีชักก็อยู่ที่ประมาณ77 78ฮะ ชักยาวเกินกว่าดึงไม่ขึ้น เดี๋ยวไล่ให้ดูเลยฮะว่ามีของใครบ้าง ก็เตรียมไว้ฮะก็ รอลูกค้าโอนมาครบแล้วก็ทำคลิปเสร็จแล้วก็จะได้ส่งให้เลย จะได้ทันหน้าหนาวนี้ ส่งได้อีกประมาณ8กระบอกฮะ ก็กำลังทำขึ้นให้ตามคิวเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผม ให้ดูรายชื่อ <coughs> คนที่จะได้ส่งให้ก่อนฮะ คนแรกนี่เป็นของพี่ อะไรวะ สนิทหรืออะไรไม่รู้ไอเป็นลายครับเบอร์ลาย อันนี้ของคุณ อะไรขิมจ๋า ตัวนี้ เป็น เบอร์ไลน์นะฮะ ตัวนี้เป็นของคุณขวัญ คุณขวัญนี่ก็น่าจะเป็น คนใน Facebook อยู่เพื่อนใน Facebook อยู่ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นปีก55คุณขวัญเนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นของคุณกิตติชัยฮะ ก็น่าจะเป็นปีก45เซน รางตัวนี้จะอยู่ที่120ฮะเป็นรีดปลายเรียว ก็ยางตึงๆเลย ปีก45 roller ในค้างคาวนอก ส่วนนี้เป็นของคุณอะไรวะ สมศักดิ์หรืออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็จะเป็นรีดปลายเรียวราง130ตัวนี้จะเป็นปีก50เซนฮะ roller ในค้างคาวนอก ใส่ยางได้3เส้น แล้วก็ของ คุณอะไรของคุณสมพงษ์ ตัวนี้ก็จะเป็นราง130เป็น ลดน้ำหนักหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นปีก50ค้างคาวนอก roller ใน ส่วนตัวนี้เป็น ปีก50เหมือนกันเป็น roller ในค้างคาวนอก ตัวนี้ก็จะเป็นรางน่าจะ120ฮะตัวนี้น่า120ของคุณนพดลเทพวัน แล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้รางอยู่130เป็นปีกค้างคาวน่าจะ45เซน ตัวนี้ของผู้บ่าวห้าง ตัวนี้ก็จะเป็น รีดปลายเรียวเฮ้ยไม่ใช่ลดน้ำหนักหน้าฮะ ลดน้ำหนักหน้าก็ ประมาณ8กระบอกฮะที่จะได้ส่ง ก็ทำขึ้นให้เรื่อยๆฮะตามคิวนะฮะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาว่าถึงคิวใครบ้างก็จะได้ ส่งท้ายให้ดูว่าจะเอาท้ายแบบไหน ช่วงนี้ก็จะมีกำคอเหลืออีกประมาณ 7-8 ตัวได้ฮะเดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหาส่วนมือสอดยังไม่ลงเงา มือสอดมีอีกประมาณ16ตัวต้องลงแลกเกอร์เงาก่อนถ้าได้ส่งก็อีก 2-3 อาทิตย์นะฮะ ก็ให้ดูว่าประมาณนี้งาน ตัวนี้จะเป็น รางบอลแพ็คทั้งหมดนะฮะ เป็นรางคอลเลกชัน3ทั้งหมด ลูกดอกที่แถมไปให้ก็เป็นลูกดอก4ลูก ยางให้2ชุดแล้วก็สาย PE พร้อมชุดกระสวย คือไปก็ยิงได้เลย เชือกสาย PE นี่แถมให้ชุดหนึ่งส่วนยางนี่ให้ไป2ชุดแล้วก็ลูกดอกให้ไป4ลูก อันนี้คือพร้อมยิง พวกอุปกรณ์เสริมที่จะซื้อเพิ่มได้ก็มีทุกอย่างครับมีลูกดอกมียาง มีสาย PE มีแว่นตาอะไรพวกนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ฮะ ขอบคุณครับ ป๋าอะไรเนี่ยป๋าฮอ ราคาอยู่ที่ 4,500 ครับ เป็นปีก roller แต่เป็น roller 40 เซน45 50 55 ก็อยู่ที่ 4,500 ทั้งหมด เป็นปีก roller ในค้างคาวนอกครับ ราคาก็ 4,500 ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ 4,000 4,000 ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาปีกอะไร ปีก 40 เซน45 50 อย่างเงี้ยฮะ ก็เลือกได้ แต่นี่จะเป็นปีก roller ทั้งหมด roller ค้างคาวทั้งหมด เสริมค้างคาวนอกทั้งหมด 45 เซนนี่เสริมได้เส้นหนึ่งส่วน 50 เซนนี่เสริมได้ 2 เส้น 3 เส้น ถ้าเราไม่ใช้ roller เราก็สามารถที่จะใช้ค้างคาวได้อย่างเงี้ยฮะ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่า ลูกค้าถนัดแบบไหน อย่างไม่แรงนี้เราก็สามารถที่จะถอดชุด roller ออกแล้วเราก็ใส่ค้างคาวอย่างเดียว Welcome to โอ้ ภาษาอังกฤษอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> ภาษาอังกฤษต่างประเทศคอมเมนต์มาผมมึนตึบอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็ได้ขยักขย่อนแต่แปลไม่ออก อ่านพอสะกดมั่วๆไปได้ แต่อ่านไม่ออก แปลไม่ออก นี่นะฮะ เป็นหน้าไม้ยิงปลานะฮะ ไม่ใช่ปืนลมปืนอะไรนะ เป็นหน้าไม้ใช้ สายยางดึง ไม่ผิดกฎหมายนะครับ สามารถซื้อขายได้พกพาได้ หายิงปลาหาอะไรได้ ตามปกติตาม แม่น้ำตามลำคลองทั่วไปได้ ตำรวจไม่สามารถจับได้นะฮะนอกจากเราจะเอาไปยิงที่เขาห่วงห้ามแล้วเขาแจ้งจับ หรือว่าพกพาเข้าไปในแหล่งชุมชนคนเยอะๆพร้อมที่จะยิงอย่างนั้นนะเขาจับแน่เพราะว่าจงใจที่จะไปก่อเหตุแต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วมาจับไม่สามารถจับได้นะฮะอย่างเราไว้บนบ้านอะไรเนี่ย มันเขาไม่สามารถมาจับได้ อันตัวนี้คือสามารถครอบครองได้ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นทะเบียน เขาเรียกว่า ปืนผิดกฎหมายหรือว่าปืนที่ต้องขึ้นทะเบียน ทีนี้ก็สามารถพกพาได้ เขาเรียกว่าหน้าไม้ อย่าเรียกว่าปืน เรียกว่าหน้าไม้ยิงปลาใช้ ทุกอย่างที่ ใช้ยางขับจะไม่เป็นไรแต่พวกที่โดนจับก็คือขับด้วยลมขับด้วยแก๊สขับด้วยดินปืนขับด้วยสารเคมีพวกนั้นจะผิดกฎหมายแต่เราขับด้วยยาง ส่งลูกด้วยยางเราใช้ได้ไม่ผิดกฎหมาย บางคนถามมาว่าช่างปืนยิงผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายฮะสามารถ โชว์หน้าโชว์ตาขายได้ทั่วไปแต่ถ้าเป็นพวกปืนลมปืน PCP อะไรพวกนั้นอ่ะไม่สามารถที่จะเอามาโชว์หน้าตัวเองได้อะไรพวกอะไรได้มากมายเพราะว่าเขาจะจับ ว่าเป็นปืนผิดกฎหมาย แต่ปืนยิงปลานี่คือมันไม่ผิดกฎหมาย มันเป็นเหมือนว่าปืนเทียบ เคียงเหมือนอาวุธแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน สามารถพกพาได้ครอบครองได้ ไปยิงปลายิงหนูอะไรได้ปกติ ทั่วไป แต่ถ้าเราเอาไปอย่างเงี้ยเราก็แอบๆหน่อยฮะเกรงใจเขาก็ พยายามเอาลูกออกจากร่องอะไรพวกนี้ฮะไม่มีลูกดอกไม่มีสายยางก็พกไปตามรถกระบะก็ปิดๆหน่อยอะไรเงี้ยคือเอาลูกไว้ส่วนหนึ่งเอายางไว้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็มันจะปลอดภัย 100% เขาก็จะไม่มา วุ่นวายกับเราแต่ถ้าเรามีลูกในลำ <coughs> ลูกในรางยางอยู่งี้เขาก็ว่ามันพก มีลูกมีอะไรเหมือนพร้อมจะยิงแล้วอะไรเขาก็อาจจะหาเรื่องได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอา เขาเรียกว่าเอาลูกดอกออกจากรางเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรแหละก็ สามารถพกไปไหนได้แล้วก็หาผ้าปิดมันคุมมันไปหน่อยเงี้ยอย่างขี่มอไซค์นี่ก็หาผ้ามัดคุมดีๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ว่าอะไรแหละ ก็เขาก็ถามว่าอะไรก็หน้าไม้ครับแค่นี้ก็ ผมก็ถือไปไหนต่อไหนได้ยิงปลาทั่วไป ตัวบนโน่นนะจะเป็น <coughs> ของช่างเอกบางหวายนะฮะ ที่เป็นครอบไกเลดเนี่ยครอบไกเลดต่างหากนี่จะเป็นของช่างเหว่าว เนี่ยของช่างเอกจะเป็นตัวเป็นครอบไกตัวนี้ของช่างเอก ตัวนี้จะเป็นของช่างเหว่าว ของช่างเหว่าว ก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอาแบบไหนนะครับ มันก็เหลือไม่เยอะแล้วแหละ กำคอ <coughs> ก็ประมาณนี้เดี๋ยว อาทิตย์หน้าคงจะได้เอามือสอดขึ้นนะฮะมือสอดของช่างต้อบ้านแพ้ว ท้ายผมไม่ได้ทำเองนะฮะไม่แล้วผมก็ไม่ได้ขายด้วยนะท้ายนี้ท้ายผมไม่ขายท้ายเปล่าผมจะให้ช่างเขาทำให้ผมแล้วผมทำใส่พร้อมยิง ผมไม่ได้ทำท้ายเปล่าขายนะครับแล้วก็ชุดปีกโรลเลอร์อย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำขายแล้วนะเฉพาะปีกเปล่าเงี้ยผมจะทำใส่ชุดบนแล้วก็ใส่พร้อมยิงผมทั้งหมดเพราะว่าผมทำคนเดียวมันทำไม่ทัน แต่ก่อนผมอาจจะขายเมื่อปี2ปีที่แล้วแต่หลังจาก1ปีผ่านไปมาเนี่ย ช่วงปีที่3ผมไม่ได้ขายแล้วปีกโรลเลอร์ผมก็จะทำใส่ ชุดบนผมอย่างเดียว ก็จะเป็นตัว standard ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ผมทำมาก็จะทรงนี้หมดเลย ชุดติดผม ก็จะไม่เคยเปลี่ยนแปลงภายใน3ปีนี้ก็จะอยู่แบบนี้ตลอดตั้งแต่เริ่มทำแรกๆมาเลย ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นบอลแท็กทั้งหมดนะฮะ ชุดนี้บอลแท็กจะออก ทั้งเดือนเลยมั้ง เพราะว่า โทษทีฮะพอดีเน็ตมันอาจจะหลุดๆบ้างนะฮะก็ มาให้ดูงานที่จะได้ส่ง <coughs> อาทิตย์นี้เดี๋ยว แม่บ้านเขาทักหาว่ามันมีของใครบ้างพร้อมที่จะโอนแล้วก็พร้อมที่จะส่งได้ทั้งหมดไหมอย่างนี้ฮะบางคนก็ตังยังไม่ออกนี่ฮะก็รอตังออกเรา โอ้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ก็ให้ดูงานตัวที่จะได้ส่งนะครับ